ก่อนที่จะดูคลิปอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะแม่ตาค่ะ คนเก่าคนเดิมนะคะเมื่อนี้เอากสิมารีวิวค่ะย้อมคามเด้อจ้ะจากจังหวัดสกลนครจ้า เอ้ยเอื้อยเพิ่นทอจ้ะเพิ่นส่งลงมาให้ขายเนาะจ้ะปกติเอื้อยเพิ่นก็ส่งลงมาให้ขายตลอดเนาะจ้าแต่ช่วงนี้โควิดจ้ะก็เลยบ่ได้ไปขาย ปกติขายอยู่ที่เขตนะคะ แล้วก็กรมส่งออกรัชดาค่ะกาซิมารีวิวผ้าให้เบิ่งเนาะจ้ะผ้าย้อมคามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าพันคอ งามบ่จ้ะพี่น้องผ้าทางบ้านเฮาจ้า มีหลายลายนะจ้าสวยๆทั้งนั้นเลยจ้า แล้วก็มีสีนี้นะจ๊ะผ้าพันคอแบบ ใครสนใจก็ทักแล้วก็สั่งมาได้ พร้อมค่าส่งค่ะพี่น้องจ๋า ผ้าเป็นส่งมาประมาณหลายเดือนแล้วเนาะจ้ะได้ประมาณ สองสาม เดือนก็เลยเอามารีวิวให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะอันนี้จะเป็นลายนกยุงจ้า งามๆจากผ้าพื้นเมืองของเราเนาะจ้า จริงๆของเราเป็นร้านดอกไม้นะคะร้านเมตตาฟลาเวอร์เราขายพร้อมกันไปกับผ้าคามค่ะ ผ้าคามของเอื้อยนะคะเพิ่นส่งมามีหลายแบบจ้ากระเป๋าก็มีจ้าอันนี้กระเป๋าใส่โทรศัพท์เด้อจ้ามีหลายแบบจ้าหลายสีค่ะแต่เพิ่นส่งมาจะเป็นผ้าผ้ากระตืบจ้ะเป็นผ้าฝ้ายนะคะผ้าฝ้ายที่มีแบบเนื้อหยาบๆเนี่ยจ้ะนี่กระเป๋าสะพายนะคะ สะพายได้หลายแบบจ้ะ สะพายนี่ได้นะคะแล้วก็สะพายข้างหลัง
Wow.
สวยๆจ้ะเป็นงานฝีมือทางบ้านเฮานะจ๊ะทางภาคอีสานเฮาจ้าอันนี้ก็จะเป็น กระเป๋าเล็กนะจ๊ะ สั่งได้นะคะมีหลายแบบหลายสีที่แต่ลายงามๆจ้ะปกติเฮาก็เอาไปขายแบบว่า ตาเอาไปขายที่กรมส่งออกนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ ใครสนใจสั่งมาได้เลยนะจ๊ะ มารีวิวกระเป๋าให้พี่สาวจ้าพี่สาวสองคนที่เพิ่นทอนะจ๊ะ แต่ว่าตาเอามาขายค่ะเอามาขายนำพร้อมร้านดอกไม้นะจ๊ะเสร็จแล้วเฮากะสิมา พับผ้าน้ำกันจ้ะพี่น้องจ้า มาพับผ้าใส่ถุงเด้อจ้า ขออนุญาตใส่แว่นนิดนึง มองบ่เห็นจ้ะถ้าบ่ใส่แว่นก็ได้เนาะ ถ้าเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี สั่งมาก็คือพร้อมจัดส่งให้เลยจ้ะ นะจ๊ะถ้าจะพับผ้าแล้วก็เราก็จะมี ใส่ถุงเนาะจ้ะเราเพิ่งทำโลโก้มันเล็กไปเนาะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนแปลงใหม่จ้า ผ้าคลุมไหล่จะยาวสองเมตรนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ยาวสองเมตรจ้ะ
Wow.
สองเมตรหน่อยๆจ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้ะ ใครสนอกสนใจทักมาจ้า พี่น้องจ๋าไม่ได้ขายของนานแล้วจ้ะไม่ได้ไปเปิดร้านนานละไม่ได้ไปขายของประมาณ สามสี่ เดือนค่ะปิดร้านไป ไม่ใช่ สามสี่ เดือนดิน่าจะเป็นปีแล้วค่ะเกือบปีแล้ว พี่น้องที่เดินทางไปต่างประเทศเด้อจ้ะ สนใจก็ทักมาได้ตลอดเด้อจ้า หรือว่าพี่น้องที่อยู่แบบที่ทางภาคภาคไหนก็ได้จ้ะที่สนใจจะเอาไปตัดชุดแสก ตัดชุดตัดเสื้อ ได้หมดจ้ะ ตัดกางเกงเงี้ยจ้ะ ผ้าคลุมไหล่ได้ ผ้าของตาก็ได้ชุดหนึ่งนะอีกชุดหนึ่งตาเอาไปตัดผ้าคลุมไหล่ไปตัดค่ะ
Wow.
ได้เป็นชุดเลย อันนี้จะเป็นลายลายกำแพงเมืองจีนจ้ะพี่น้อง สวยจ้ะบางลายตาก็บ่รู้ด้วยจ้ะแต่ลายใดตารู้ตาก็บอกเนาะจ้ะเพราะว่าเอื้อยเพิ่นทอเนาะจ้ะเพิ่นทอแล้วก็ฝากน้องมาฝากน้องมาให้ขายให้แต่เพิ่นทั้งบ้านเพิ่นก็มีแบบว่ากลุ่มโอท็อปที่เพิ่นสั่งอยู่เนาะจ้ะแต่บางส่วนเพิ่นทอหลายเพิ่นก็ส่งมามาให้ตานำจ้ะให้ขายเนาะปกติของมีมีเยอะค่ะมีเยอะมากเลยช่วงนี้ดอกไม้กะเอ็ดบ้างบ่ได้เอ็ดบ้างเนาะจ้ะแต่ว่าของเวลาลูกค้าสั่งเราก็มีพร้อมส่งเสมอจ้ะถ้าใครสนใจดอกไม้ก็เข้าไปเบิ่งเพจเมตตาฟลาเวอร์นะคะ อยู่ในเพจของเมตตาฟลาเวอร์ค่ะ จริงๆมีหลายสีนะคะอยากได้สีใดก็สั่งมาได้ยังมีกลิ่นคามอยู่เลยค่ะเนี่ย
Wow.
ยังมีกลิ่นคามบ้านเฮาอยู่เลยจ้ะ สวยจ้า สนใจทักมาเลยนะคะ ของที่สวยงามๆเด้อจ้า ใครสนใจอยากได้กระเป๋าสวยๆผ้าพันคองามๆคลุมไหล่สวยๆเก๋ๆนะคะ ทักมาได้เลยจ้า คร่าวๆเสร็จแล้วเด้อจ้ะ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Family Lifestyle น้ำในเด้อจ้ะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ